สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่สามแยกพระสมุทรเจดีย์อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางไป
สนามกีฬากลางเทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่า
ออกมาจากทางกรุงเทพ เข้ามาใช้ถนนสุขสวัสดิ์แล้วก็เลี้ยวขวาไปทางป้อมพระจุลจอมเกล้าครับ เลี้ยวขวาตรงสามแยกพระสมุทรเจดีย์มาทาง ป้อมพระจุลจอมเกล้า แล้วขับตรงไปครับเดี๋ยวดูเส้นทางไปป้อมพระจุลจอมเกล้าตรงไปทางนี้ครับอีกประมาณเจ็ดกิโลเมตร เส้นนี้ถนนเส้นนี้เป็นถนนสุขสวัสดิ์ครับหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามร้อยสามเป็นถนนวิ่งสวนกันครับเป็นถนนลาดยางวิ่งสวนกัน สองข้างทาง มีของขายครับ มีร้านขายของ ที่เป็น ร้านของชาวบ้าน เดี๋ยวดูเส้นทางการผมพาทุกท่านไปดูเส้นทางเผื่อท่านใดที่มาทางนี้ จะได้มาถูกครับ ด้านซ้ายมือป้ายเทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่า ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ตำบลแหลมฟ้าผ่าครับ อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ เส้นนี้รถ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ปกติถนนเส้นนี้ช่วงน้ำขึ้นช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา ต้นต้นธันวาครับ น้ำทะเลหนุนน้ำจะขึ้นสูงถนนเส้นนี้ก็จะถูกน้ำท่วม สัญจรไปมาก็ลำบากนิดนึงแต่มันจะเป็นช่วงระยะเวลา น้ำขึ้นน้ำลงครับถ้าน้ำขึ้นน้ำทะเลหนุนสูงน้ำก็จะท่วมถนน ก็ ศึกษาข้อมูลกันก่อนเดินทางครับเส้นนี้ต้องศึกษาดีๆถ้าไม่งั้นมาเจอน้ำไปไม่ได้ ด้านซ้ายมือ วัดไตรมิตรครับวัดไตรมิตรวราราม กลับไปเรื่อยๆ ฟังเพลงเพราะๆ ไปเรื่อยๆ ชมวิวทิวทัศน์กันไปเรื่อยๆครับ รถเข้าออกซอย เยอะครับด้านขวามือบ้านพฤกษาเจ็ดสิบเจ็ดครับเราเลี้ยวขวาตรงนี้ครับไปพฤกษาเจ็ดสิบเจ็ด ด้านซ้ายมือเป็นตลาดสดครับ ตลาดของขายของสด ไปวัดแหลมฟ้าผ่าครับ ข้างหน้าเลี้ยวขวาครับ วัดเอี่ยมประชามิตร หรือวัดแหลมฟ้าผ่าเลี้ยวขวาข้างหน้า ก่อนขึ้นสะพานข้ามคลองสัมปสามิตร เลี้ยวขวาตรงนี้ครับ นี่ขึ้นสะพานข้ามคลองสรรพสามิต เดี๋ยวเลี้ยวขวาครับ ป้อมพระจุลจอมเกล้าตรงไปไปตัวอำเภอพระสมุทรเจดีย์เลี้ยวขวาไปบ้านสาขาเลี้ยวขวาครับ วิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวขวา สนามกีฬาอยู่ใกล้ๆกับ วิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์ เลี้ยวขวาไปแล้วครับ มันจะมีซุ้ม ด้านซ้ายขวามีร้านขายของ ขายของสดมีครับของอาหารทะเล มีหอย ขวามือร้านขายไข่ก็มีครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนสองช่องการจราจรวิ่งสวนกันครับ รถก็ค่อนข้างเยอะวัดสาขา ตรงไปครับ ไปตลาด เรียกตลาดโบราณที่วัดสาขามี ขับตรงไปยาวไปอย่างเดียวเลยครับสนามกีฬาเทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่าครับ ผมเลี้ยวเข้าตรงตรงนี้ ทางเข้า เข้ามาแล้วครับสนามกีฬาเทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่าครับเมื่อกี้นี้ ที่บอกว่าสนามกีฬา เทศบาลอำเภอพระสมุทรเจดีย์ไม่ใช่ครับเป็นสนามกีฬาเทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่าครับตรงนี้จุดจุดฉีดวัคซีน ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงสนามกีฬาเทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ